วิบากกรรมวิบากรรมเมื่อตอนเป็นมนุษย์ มีใจหมกมุ่นในเรื่องการ,รมคุณถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นคนเจ้าชู้มีเมียหลายคนถ้าเป็นหญิงก็มกักมากในกามเปลี่ยนผู้ชายไม่ซ้ำหน้าแม้มีครอบครัวแล้วก็ยังชอบเที่ยวกลางคืนตามแหล่งบันเทิงคลับบาร์และซ่องโสเพนีฝ่ายหญิง ก็ชอบคบชู้สู่ชายเป็นประจัญทำให้เกิดการหึงหวงถึงขั้นลงมือลงไม้เกิดความร้าวฉานในครอบครัวต่างฝ่ายต่างไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันสุขภาพกายและสุขภาพใจก็เสื่อมโทรมเป็นทางมาแห่งโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเช่นกามโรคโรคเอสเป็นตน้น บางครั้งถึงขนาดจ้างวานฆ่ากันเช่นภรรยาจ้างวานฆ่าสามีที่มีเมียน้อยหรือสามีฆ่าภรรยาที่นอกใจจนกระทั่งเกิดปัญหาสังคมครอบครัวเดือดร้อนลูกขาดความอบอุ่นเห็นพ่อแม่เจ้าชูก็ทำตามมีนิสัยเจ้าชู และชอบความรุนแรงชอบเที่ยวกลางคืนติดเหล้าเมายามีเพศสัมพันธ์ในวัยที่ไม่ควรเมื่อทำผิดพลาดก็แก้ปัญหาโดยการทำแท้งทำให้เกิดปัญหาลูกโซ่เช่นนี้มากมายไม่รู้จักจบสิน้นคนเหล่านี้เนื่องจากผิดศีลข้อสามเป็นอาจิน เมื่อก่อนจะละโลกจึงเห็นกรรมนิมิตท,ที่ตนทำเอาไว้จึงมีคตินิมิตดำมืดทำให้ไปเกิดในมหานรกขุมที่สามจะไปโดนรุมถึงจากนายนิรยาบาทและมิสนนรยาบาทล,ลงโทษด,ด้วยประการต่างๆต,ต,ตามกรรมหนักหรือเบายกตัวอย่างเช่นพวกที่มีกรรมเป็นชู้กับสามี หรือภรรยาของผู้อื่นก็จะไปเกิดเป็นสัตว์นรกถูกนายนิรยาบาลจับตัวแล้วโยนลงไปในหลุมน้ำกามกรดซึ่งร่างของสัตว์นรกก็จะถูกน้ำกามกรดกัดกินละลายจนตายในที่สุดเมื่อเกิดขึ้นมาใหม่ก็ไปโดนนายนิรยาบาลใช้มีดอันคมกริบเฉาะฉับ เชื่ออุปกรณ์ทำความชั่วขาดแล้วขาดอีกแล้วก่มก็บันดาลให้อวัยวะงอกออกมาเป็นเพศผู้หญิงแล้วถูกนายนิรยาบาลที่มีอวัยวะเพศใหญ่เป็นเหล็กร้อนบ้างเป็นกระบองหนามร้อนบ้างเป็นรูปร่างคล้ายมะเฟืองมีความคมเหมือนมีดทะลวงเข้าไป แล้วพ่นน้ำการามกรดเข้าไปในตัวจนละลายแล้วก็เกิดใหม่ก็ถูกกระบองที่มีรูปร่างคล้ายอวัยวะเพศทุบจนตายเมื่อเกิดใหม่ก็ถูกนายนิรยาบาลรุมซ้อมตบตีแล้วเอาดาบมาคว้านในอวัยวะที่กลายเป็นเพศหญิงจนตายเป็นต้นสุดจะพรรนา,นามเมื่อพ้นจากมหานรก ก็ไปเกิดในอุตสถานรกไปถูกทรมานในทะเลน้ำกลางกรดโดยจะมีหนอนคล้ายตัวสเปิรม์มคอยชัยแทงทั้งตัวทุกทรมานมากแล้วก็ไปโดนปลาที่มีลักษณะคล้ายอวัยวะเพศคอยไล่งับพอขึ้นบกก็ถูกหมาที่มีหัวเป็นลักษณะคล้ายอวัยวะเพศชายบ้างเพศหญิงบ้าง คอยไล่กัดเป็นต้นสุดพันนา,นาบางพวกก็มีอุปกรณ์ในการทำความชั่วยาวยืดออกมามีขนาดใหญ่และหนักเหมือนเหล็กทำให้สัตว์นรกต้องวิ่งถอยหลังลากอุปกรณ์อันหนักอึ้งแล้วนายนิรยาบาลก็แปลงเป็นสุนัขเขี้ยวเหล็กวิ่งไล่งับอุปกรณ์ของสัตว์นรก ได้รับความเจ็บปวดทุกทรมานมากพวกที่เป็นชู้กันฝ่ายชายก็จะมีอุปกรณ์ยาวออกมาแล้วนายนิรยาบาทก็จะจับฝ่ายหญิงมาเสียบติดกับอุปกรณ์ของฝ่ายชายจากนั้นนายนิรยาบาลก็จะแปลงกายเป็นสุนัขนรกเขี้ยวเหล็กคอยวิ่งไล่งับสัตว์นรกทั้งสองตนบางพวก ก็จะถูกนายนิรยาบาลใช้เชือกผูกอุปกรณ์ไว้ด้านหนึ่งแล้วนำเชือกอีกด้านหนึ่งผูกติดกับสุนัขนรกจากนั้นสุนัขนรกจะวิ่งลากร่างของสัตว์นรกไปอย่างรวดเร็วสัตว์นรกได้รับความทุกข์ทรมานมากเมื่อหมดกรรมจากอุตสธานรกก็จะวิ่งเข้าสู่ยมโลก โดยจะถูกเจ้าหน้าที่ยมโลกจับกุมตัวลากเข้าสู่ยมโลกจากนั้นก็นำตัวเข้าไปยังโรงพิพากษาที่หน้าบัลลังก์ของพยายมราชจากนั้นภาพวิบากกรรมที่ตนเคยทำไว้สมัยเป็นมนุษย์มาปรากฏเป็นภาพฉายให้เห็นเพราะกรรมยังไม่หมดก็จะถูกพิพากษา ให้ไปรับทันทรมานในยมโลกต่ออีกคือต้องไปปีนต้นงิ้วที่มีหนามเหล็กร้อนแหลมคมมีทั้งหญิงและชายทุกทรมานอีกยาวนานเมื่อกรรำเบาบางก็จะไปเกิดเป็นเปรตที่คอยกินน้ำหนองที่ไหลออกมาจากอุปกรณ์ทําความชั่วของเปรตตนอื่นบางพวกก็เป็นเปรตผู้หญิง ที่มีอุปกรณ์เพศชายยืดยาออกมาจากปากของสัตว์นรกหรือเป็นเปรตผู้ชายที่อุปกรณ์ทำความชั่วมีไฟลุกไหม้ยอยู่ตลอดเวลาเมื่อตอนเป็นมนุษย์ชอบเสพสังวาสกับสัตว์ก็จะไปเป็นอสุรกายที่มีลักษณะคล้ายสัตว์ที่เคยเสพสังวาสเช่นเป็นอสุรกายที่มีหัวเป็นสุนัขปากและปีก เป็นเป็ดขาเป็นไก่และมีหนอนชอนชัยอุปกรณ์ในการทำความชั่วอยู่ตลอดเวลาเมื่อหมดกรรมจากเป็นเปรตอสุรกายก็มาต่อด้วยการเป็นสัตว์เดรัจฉานตั้งแต่สัตว์ชั้นต่ำเมื่อเกิดเป็นหนอนในส้วงเพราะชอบของคาวสกปรปกเมื่อเกิดเป็นสุนัขเพราะชอบส,มสอัมซ้อมาเป็นลิง เพราะชอบไปหลอกลวงเขามาเกิดเป็นลาเพราะทำให้คู่ครองของตนต้องแบกหน้าเกิดความละอายมาเกิดเป็นวัวควายเพราะไปสวมเขาลอบเป็นชู้กับภรรยาชาวบ้านหมดกรรมจากสัตว์เดรัจฉานก็มาเกิดเป็นมนุษย์ประเภทต่างๆดัง,งนี้กระเทยคือผู้ชายที่อยากเป็นผู้หญิง เป็นพวกที่มีกรรมกาเมแรงที่สุดเนื่องจากกรรมที่ผิดศีลกาเมในหลายๆชาติทั้งที่ตอนเป็นผู้ชายและตอนเป็นผู้หญิงมาส่งผลพร้อมๆกันในคราวเดียวกันแต่กรรมที่ผิดศีลกาเมในชาติที่เป็นผู้หญิงมีจำนวนชาติมากกว่าจึงทำให้เกิดแรงบันดาลใจอยากจะเป็นผู้หญิงอย่างแรงกล้า ถ้าอยู่ในยุคที่ยังไม่ก้าวหน้าทางเทคโนโลยีก็จะแต่งตัวเป็นผู้หญิงแต่ถ้าอยู่ในยุคที่ก้าวหน้าทางเทคโนโลยีก็จะพาตัดแปลงเพศเป็นผู้หญิงเกย์คือผู้ชายที่ไม่อยากเป็นผู้หญิงแต่ชอบผู้ชายด้วยกันคือพวกผิดศีลข้อสามมีกรรมกาเมในหลายๆชาติมาส่งผลพร้อมๆกันในคราวเดียวกัน แต่กรรมในแต่ละชาติเป็นกรรมเบาบางลงมาแล้วในระดับเศษกรรมมารวมส่งผลพร้อมกันถ้าในอดีตชาติที่เกิดเป็นผู้หญิงผิดศีลกามมีจำนวนมากกว่าตอนที่เกิดเป็นผู้ชายก็จะเป็นเกย์ควีนแต่ถ้าในอดีตชาติที่เกิดเป็นผู้หญิงผิดศีลกาเมพอๆกันกับจำนวนชาติที่เกิดเป็นผู้ชาย แต่ค่อนไปทางผู้ชายมากกว่าหน่อยหนึ่งก็จะเป็นเกย์คิงแต่ถ้าชาติที่เกิดเป็นผู้ชายผิดศีลกาเมมากกว่าจำนวนชาติที่เกิดเป็นผู้หญิงก็จะเป็นทอมถ้าเษการรมกาเมตอนที่เป็นทั้งชายและเป็นหญิงมีน้ำหนักพอๆกันแต่ค่อนไปทางหญิงมากกว่าหน่อยหนึ่งก็จะเป็นดี โสเพณีคือกรรมที่ผิดศีลกามเมในชาติที่เป็นผู้ชายมาส่งผลและกรรมยังแรงอยู่จากนั้นเมื่อวิบากกรรมจางลงก็จะมาเกิดเป็นหญิงที่มีครอบครัวแต่ว่าได้สามีที่เจ้าชู้เหมือนกับตนเองในสมัยที่เกิดเป็นผู้ชายเจ้าชู้และถ้ามีกรรมกามเมบวกกับกรรมปานาธิบา ก็จะทำให้เป็นมะเร็งมดลูกหรือมะเร็งเต้านมเป็นต้นจากนั้นมาเกิดเป็นผู้หญิงธรรมดาที่มีครอบครัวคือกรรมที่ผิดศีลกาเมในชาติที่เป็นผู้ชายมาส่งผลแต่กรรมเบาบางลงมาแล้วมาเกิดเป็นหญิงธรรมดาที่ไม่มีครอบครัวเพราะกรรมกาเมเบาบางลงมาอีก มาเกิดเป็นหญิงธรรมดาที่ตั้งใจประพฤติกรมจรรทร์กรรมกาเมใกล้จะหมดแล้วแต่ในระหว่างนี้ถ้าเผลอไปทําผิดศีลข้อสามอีกก็จะต้องวกกลับไปเข้าวงจรเดิมอีกไม่รู้จักจบสิน้นทุกทรมานยาวนานเมื่อเราทราบเช่นนี้แล้วก็ควรเร่งสั่งสมความดีประพฤติพรมจรนทร์ ทางให้ใครจากวงจรของวิบากรรมให้มันทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาจะได้พบความสุขที่แท้จริงและมีสุขติเป็นที่ไปและมีมรรคผลนิพพานเป็นที่สุด